บริษัท ทริปเปิลไนน์มิสแน็ค จำกัด ได้ฤกษ์เปิดตัวภาพยนตร์ ขอนแก่นลำเพลิน เรื่องรักแบบม่วนสไตล์หมอลำ และได้ทำพิธีบวงสรวงกันไปเมื่อวันที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมา ที่ไพน์เฮิร์สกอล์ฟคลับแอนด์โฮเทล ซึ่งนำทีมโดยพระเอกนางเอก เต๋า เศรษฐพงศ์ นะโม อีทโปงลางสะออน ฝน ธนสุนทร พร้อมทีมนักแสดงอีกคับคั่ง กำกับการแสดงและเขียนบทโดย บอย สิทธิชัย ภาพสมบูรณ์ โดยภาพยนตร์เรื่องขอนแก่นลำเพลิน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหมอลำความรัก และวิถีชีวิตของชาวอีสาน เล่าถึงความรักของหนุ่มหมอลำแคนกับขวัญ บทสรุปเรื่องจะลงเอยแบบใดจะสุขสมหรือไม่ ติดตามในขอนแก่นลำเพลินที่จะได้ชมเร็วๆนี้ค่ะ
อ่ะพูดถึงการบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องขอนแก่นลำเพลินหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็โอเคก่อนอื่นต้องขอ
พี่บอยขยับขึ้นหน้าเลยถ้าจะ
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทุกท่านเลยนะ
ไม่ต้อง
อาจจะเสียงดังหน่อยนะเพราะว่าอยู่ในประลัมพิธีเนาะ
ได้ขยับขึ้นหน้ามาเลยครับ ถ้าใครจะพูดขยับขึ้นหน้ามาเลยทีเดียว
โอเคก็
อ่ะเริ่มเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ในพิธีบวงสรวงภาพยนตร์ขอนแก่นลำเพลินนะครับก็อันนี้ก็เป็นผู้บริหารนะครับพี่กรีนแล้วก็พี่จูนนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ทีมนักแสดงนำของเรื่องทุกคนนะครับก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลิกงามยามดีเนาะพี่
เลิกดีมาก
ค่ะใช่ใช่ดีมากวันนี้
<laughs> เลิกดีมากครับก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่มาร่วมพิธีในวันนี้ด้วยนะครับผม
ครับทำไมถึงตัดสินใจในการทำภาพยนตร์เกี่ยวกับ กลิ่นอายของภาคอีสานครับกับขอนแก่นลำเพลินครับ
ก็จริงๆแล้ว มันเริ่มมาจากโปรเจกต์ของผมเนาะแล้วผมก็ไปเสนอทางผู้บริหารใช่ซึ่งพี่กีเนี่ยก็เป็น
ครับ
คนขอนแก่นพอดี
คนขอนแก่นอยู่แล้ว
ก็เลยอยากทำแบบวิถีคนขอนแก่นอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลย
<laughs> ใช่ครับ
say yes เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับพอพี่บอยได้มาเสนอมันเป็นบ้านเกิดเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากขายกลิ่นอายอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างครับ
ครับผม
ขายกลิ่นอายเหรอคะก็คือเป็นเราจะเป็นวิถี
ชาวบ้านนะ
ชาวบ้านเนาะก็
ใช่
ไม่ถึงชาวบ้าน
คือเหมือนแบบมีหลายอย่างเหมือนวัฒนธรรมของขอนแก่นหรือภาคอีสานอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็จะมีหลายอย่างที่เกี่ยวกับ
กู
การค้าขายตอนนี้มีออนไลน์มีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ครับ
ด้วยเนาะใช่ไหมเออ
คือเรียกว่าเป็นภาพยนตร์อีสานที่โอเคต่างจากภาพยนตร์อีสานเรื่องอื่นตรงที่ว่าคือเรื่องนี้เราใส่ในเรื่องของ การท่องเที่ยวเข้าไปด้วยจุดไฮไลท์ต่างๆของจังหวัดขอนแก่น
ครับ
ครับผมตรงนี้ก็จะได้เห็นภาพสวยๆ
อันนี้ไป research สถานที่มาแล้วหรือ
ครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
แล้วเรียบร้อยจะมีโชว์
คอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ไหมแบบ
การละเล่น
อ๋อ
มันต้องมีความอลังการนะพี่
แน่นอนครับ แน่นอนเพราะว่าในเรื่องเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยน้องเต๋านะครับ บ้านเพื่อนนี่เป็นคณะหมอลำนะครับ
อ่า
ชื่อเรื่องขอนแก่นลำเพลินก็มาจากคณะหมอลำของพระเอกเนี่ยแหละครับผม
เห็นบอกว่าต้องเอวหวานด้วยอันนี้
ต้องเอวหวานเอวดี
ฝึกซ้อมเขายังไงบ้างพระเอกเราอ่ะ
หวานจริงหรือเปล่าฮะ
ต้อง test แล้วล่ะ
เป็นหมอแคนเป็นหมอแคน
อ่า
เดี๋ยวอันนี้ต้องมีแน่ต้องมีเซอร์ไพรส์หรือมีอะไรให้หญิงแน่
แล้วการถ่ายทำล่ะครับพี่บอยก็คือต้องไปคลุกคลีอยู่ที่นั่นเกือบเป็นเดือนเลยไหมครับเพราะขึ้นชื่อเป็นภาพยนตร์มันต้องนานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเรา research ข้อมูลมาเป็นปีดีกว่าครับเป็นปีเป็นปีแล้วก็ศึกษาในวัฒนธรรมในเรื่องของโปงลางหรือศาสตร์นาฏศิลป์ของอีสานนะครับแล้วก็รวมถึงวิถีชีวิตด้วยจริงๆนักแสดงนำเรา มาไม่ครบนะครับวันนี้
ครับ
ด้วยติดภารกิจบางส่วน พี่ฝนก็น่าจะติดภารกิจไปแล้วมาแต่ว่ากลับไปแล้ว
พี่ฝนขออนุญาตกลับไปแล้วไปทำงานต่อ
แล้วก็
ใช่
ค่ะ
นอกจากนั้นจะมีพี่รุ้งลาวัน มีพีทโปงลางนะฮะแล้วก็มีพี่นุ้ยเชิญยิ้มด้วยครับผม
มีพี่ สนิม ครับถามถึงไปเตะตาเตะใจกับพระเอกแล้วก็นางเอกอย่างน้องนะโมกันได้ยังไงบ้างครับ
จริงๆพระเอกนี่ เราปรึกษากันทางพี่จูนนี่ก็
พี่เลือก
พี่จูนเป็นคนเลือก
อ๋อ เขาหลายๆคนคิดว่า พี่เต๋าเกรงใจพี่บอยเพราะว่าเป็น AF ด้วยกัน
ไม่ เปล่า ซึ่งจริงๆอ่ะเราเป็นตระกูลเดียวกันอยู่แล้วเป็น
ครับ
เออ
บ้านเดียวกัน
ครับ
อะคาเดมี่
ก็เลย เสนอเสร็จปั๊บพี่จูนพี่กีนก็เลือกไว้โดยที่ไม่บอกเรา ว่าเป็นน้องเต๋าก็เซอร์ไพรส์นิดนึง
อ่า
ก็คือความคิดเห็นตรงกัน
ครับ
ครับแล้วตัวเต๋าเองก็เหมาะด้วย character ของเรื่องนะครับ
ครับ
ครับผม
ขออนุญาตถามความรู้สึกของนักแสดงนำหน่อยครับเอาตัวเต๋ามาข้างหน้าแล้วก็น้องนะโม
นักแสดง ตัวเต่าก่อนนะ
นะโมด้วยครับ
น่าครับนะโมด้วยครับใช่ครับ
เต่ากับนะโมค่ะ
นะโมขึ้นมาข้างหน้าเลยครับเป็นยังไงบ้างครับที่ผู้บริหารเขาชื่น
อ่า
ครับ
ชอบ เลยเตะตาให้เรามาเป็นนักแสดงนำของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
โอ้กราบขอบพระคุณเลยครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณก่อนนะคะ
เอออยู่เตะตา
พี่บอยด้วยครับครับผมฮะไหว้สวยเลยฮะ ซึ่งผมก็คิดว่าตัวเองก็คิดว่าสามารถทำได้นะครับในบทที่เราได้อ่านแล้วนะครับคิดว่าเอ้ยเราก็เป็นคนอีสานด้วยแล้วก็เราก็อยากจะสื่อสารวิถีชีวิตวิถีวัฒนธรรมของคนอีสานแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่อยากจะนำเสนอซึ่งเราก็คลุกคลีกันอยู่แล้วครับผม
ใช่ค่ะ
ตัวของนะโมล่ะคะค่อนข้างมีชั่วโมงบินในเรื่องของภาพยนตร์อีสานมาก่อนอย่างเงี้ยเรื่องนี้
ก็ ใช่ค่ะ อย่างที่รู้ว่าโมเคยเล่นภาพยนตร์อีสานนะคะ แล้วก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้มาเล่นเรื่องนี้ แล้วก็จากที่อ่านบทมา คือโมรู้สึกว่ามันเป็นหนังอีสานที่อาจจะดู ไม่มีอะไรแต่ที่จริงแล้วอ่ะมันดูพอได้อ่านบทแล้วรู้สึกว่า มันไม่ใช่หนังอีสานที่ธรรมดาเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูมากๆนะคะ แล้วก็ คือโมอ่ะด้วยที่โมทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวด้วยค่ะ คือหนังเรื่องนี้โมอยากให้คนแบบไปเที่ยวอีสานเยอะๆค่ะ ใช่ เพราะว่าอีสานบ้านเราก็คือมีหลายอย่างที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นด้วย
การร่วมงานกับพระเอกสุดหล่อของเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
<laughs> จะบอกว่า
เป็นนางเอกเหรอ ผมทำไม
เดี๋ยวจะสิ่งแล้วค่ะ
เป็น
ครับ
คนบ้านเดียวกัน เป็นคนอีสาน
เออคนบ้านเดียวกัน
คนกาฬสินธุ์ค่ะ คนบ้านเดียวกันก็ดีใจ
ใช่
แต่ที่จริงแล้วอ่ะโมอ่ะเป็น FC พี่อยู่แล้วก็เคยเจออยู
อุ้ยไม่กล้า
่
ไอ
เล่นแล้วไม่กล้าเล่นแล้ว
จริงๆเป็นเรื่องบังเอิญนะเพราะว่าน้องเป็นคนบ้าน
เอาแล้ว
คนกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
คนกาฬสินธุ์เหมือนกัน
เรียนโรงเรียนเดียวกันแต่ผม
บอแมน
จริงๆ
ไม่ออกคนละ
บอแมน
ข้างโรงเรียนข้างกัน
เคยจีบกัน
โรงเรียนติดกัน
ไม่ใช่
ใช่แต่เขา
อ่ะใช่ด้วย
น่าจะอยู่ม.ต้น
แมน
อ๋อ
ผมจบไปแล้ว
แมน แมน
อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไม่ค่อยได้เจอกัน
อืม
แมนค่ะ
ใช่ครับแต่เพิ่งรู้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับเพราะเราก็ติดตามผลงานน้องเขาอยู่แล้ว
เรื่องอะไรคะ
ไทบ้านเดอะซีรีส์
เอาการบ้าน
ใช่ครับ
ตอบผิดนี่ไม่ได้นะ
มันดี
ใช่ฮะไทบ้านเดอะซีรีส์ครับผม
เออเออ
ม่วนอีหลีครับ
มวน
ครับอ่ะความรู้สึกคนอื่นเขาเห็นว่าเรื่องนี้มีกลิ่นอ่านความเชื่อมาผสมผสานด้วยใช่ไหมครับพี่เอกคือตรงไหนครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
พี่เอกพี่เอก
พี่เอก
พี่เอกครับผม
ได้ครับ
อ่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เอากลิ่นอายความเชื่อมาใส่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
พี่
ก็ต้องรอชมครับผมว่าพี่บอยจะเอาอะไรมาใส่บ้าง
คือ
แต่ว่าในเรื่องนี้คือแบบผมมาในเวอร์ชันวายครับ
อื
อ่า
มคู่กับใครครับ
รอติดตามครับผม คู่กับใครครับผมพี่บอ
คู่ใคร
คู่
ย
กับใครขอ
ขออุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนได้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเอกเนี่ยเขาด้วยความที่เราเห็นเขาอยู่แล้วเนาะในโซเชียลนะ
เซอร์ไพรส์
ครับ
อืม
ในเรื่องของพี่สาวเนาะเขาก็แบบโอ้ทะลุมากเลย
อ่า อ่า
ทีเนี้ย ตัวเอกเนี่ยจะเป็นนักท่องเที่ยวในเรื่องต้องดูว่าเขาจะมาทำอะไรในเรื่องนะครับ
เออ แต่ที่แน่ไม่ใช่ผู้กำกับใช่ไหมครับ
<laughs> เอาไม่แน่นะ
ไม่แน่ไม่แน่ครับต้องรอติดตามครับผมฝากด้วยครับ
อันนี้เป็นเรื่องแรกของพี่เลยไหมคะ
อันนี้ก็ เรื่องแรกครับผมก็ พี่บอย ชวนมาเล่นครับผมก็ชิมลางดูครับ
โอเคครับ
ตื่นเต้นอยู่
ครับอ่ะคนอื่นๆล่ะครับได้มาร่วมงานกับพี่เต๋าพี่บอยเป็นผู้กำกับด้วยแอบกลัวแอบหวั่นอะไรไหมครับ
น้องเต้ยน้องเต้ย อ่า
เชิญเลยครับ
ครับเต้ย
สวัสดีครับ ก็ <laughs> ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณโอกาสที่ให้น้องคนนี้ครับได้มีโอกาสมาแสดงนะครับเป็นบทของธงชัยนะครับผมเป็น
ครับ
ครับผม
หนุ่ม ลูกนายอำเภอนะครับ ผมที่อาจจะเป็นตัวสร้างเรื่องนะครับ ผมตัวเดินเรื่องของเรื่องนะครับ ผม ก็ขอบคุณโอกาสในครั้งนี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ ให้พี่บอยหรือตัวผู้บริหารเนี่ยปิดท้ายก็ได้ครับว่าทำไมคนถึงต้องดูภาพยนตร์เรื่องขอนแก่นลำเพลิน
พี่จูนฝากไหม
พี่บอ
ให้บอย
บอย
ยแล้วกัน
โอเคก็
ฝากเลย
ครับผมจริงๆตื่นเต้นมากเหมือนกัน ก็ฝากพี่ๆนะครับทุกคนเลยนะฝากภาพยนตร์เรื่องขอนแก่นลำเพลินนะครับก็พวกเราตั้งใจทำกันมากนะครับ ก็เป็นภาพยนตร์อีสานอีกมิติหนึ่งที่นอกจาก เนื้อเรื่องจะสนุกแล้วแล้วก็จะสอดแทรกในเรื่องของภาพแล้วก็สถานที่ unseen ต่างๆที่มาสอดคล้องกับเนื้อเรื่อง ก็จะต่างจากภาพยนตร์อีสานเรื่องอื่นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
คร
โอเคคัรับขอบคุณนะค
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ ฝากมากเลย
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวอินเสิร์ตกันนิดหน่อยนะครับ
จบ
จอบบึ้งเดียวจบ
จบสวย
ครับ